พี่น้องนอนตุ่มลงรอกินเขาวแล้ว
โอ้ยยำปากจน กินเขาวอิ่มมาหันแหม
เออบันไข่ก็ก่อนหินตกลงภูเขา
ครบสิบบ่บ่ไอ้บ้าปุ๋ย
ครบครบ นั่นหนึ่ง
เกียร์หรือชูรสนี่
เกียร์
ว้าว
เอา หัวครับหัวไม่ไม่
มันแรงว่ามันอยากอยู่
จัดไปครับพี่น้องไม่หลายเดี๋ยวรุ่นจัดจะปวดได้เด็ดปัน
ซิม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 
แซ่บครับผม
ป้าสองโป้เลยติ
ครับผม
สวัสดีจ้า คุยเรื่องนี่ล่ะ สวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้า ล่าน่ารักมากแค่สสีดออกติล่ะลูก มึงแม่สิใส่เห็นไหม แค่สีดออกอีหล่ามีหูซี่หูคนน่ะ คนน่ะสวยมาก เจ้าของวันเกิดไหม มื้อนี้ สิจัดงานวันเกิดให้น้องโม่จ้ะ ครบหนึ่งขวบแล้ว ครบหนึ่งขวบแล้วอีหล่า เกิดสิบหกมีนาจ้ะ หนึ่งขวบแล้วมึงเนี่ย จุนพูนอยู่หันมาอาจุนนะจะบาดนะมะ อามจุดจุดดอน อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวนี้จ้ะอาจุดกัน อาจุบกัน จุบกัน เฮ้ยเป็นตาหักว่าพี่น้องนี่เพิ่นอาบน้ำแล้วเดี๋ยวนี้จ้า เพิ่นเย็นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มื้อนี้สิจัดงานวันเกิดให้อีหล่า สิได้หยังเลี้ยงให้อีหล่าเนาะ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะพี่น้องเจ้าของวันเกิดสวยสวยแท้ลูกสาว สวยแท้ลูก หนึ่งขวบแล้วจ้า เนี่ย เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ เดี๋ยวแม่ไปเห็นแนวกินกันนะ
ครับเอ้ยสาวสาวมันสิมา Happy Birthday กับน้องโม่ครับพี่น้อง
เบิ่งเค้กนั่นล่ะ
เบิ่งเค้กครับนี่พี่น้องครับ นี่พี่น้อง
นี่มันมาแล้วเรา
อันนี้มานี่เอาจงจงเอาที
พี่น้องนอนตุ่มลงรอกินเขาแล้ว พี่น้อง
มาเวลามานั่งร้อง
เราเพลง
แต่น้องแม่น้องสิรับแล้ว
เราสิรับเลย
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาเป่า เป่าเป่า
เอาแม่ เป่าเร็ว
โอ้ยยำปากจนจ่อยกินข้าวอิ่มมันหันแหม
พี่น้อง
เอาแนกเป้าให้น้อง
เย้
โอ้ย
นึกปากนึกปาก
หลักฐานเลยเห็นว่าเม็ดเข่า โอ้ยรับเดี๋ยวว่าสนใจหยังปลาเฮาไปกินบัดนี้
นี่อันนี้เหมือนเหมือนเล่นเจ้าของเลยเนี่ยเหมือนเจ้าของงานวันเกิดเลย มึงนอนปุย
มามาเฮามาตัดเค้กบัดนี้กินซะเฮา
มันไม่มาคอยกรอบอ่ะ
เว้ย
นับนับพี่น้องนับมาตัดเค้กตัดเค้ก
หนึ่งสองสามสี่ ห้าเอ้ยเธอนำหมดเลยสองสี่หก
เจ้าของวันเกิด
นับนับเจ้าของนำบ่
เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบ
ของฟ้องว่าสิบคนปะนะ
ให้มันทอกันเด้อว่าทอกันเดี๋ยวเจะของวันเกิดสิวา
ว่าว่าแค่ตัวบ่เรียนตามเลย นะ
ไม่ได้สนใจหยัง
เงียบเดี๋ยว โจโจโจ
มันทอดใบบักหมี่แต่กินกับลาบเป็ดพี่น้องกินข้าวแลกนำกันเด้อครับแฟนครับสุหมองสุบอนครับ
เอาลาไปหูดมาบอก
ผู้รุ่นว่าสีมาอยู่แต่เห็นสอดอยู่
เห็นมาเดี๋ยวน้องโม่เสียนหิวนอนก่อนเห็นว่ากินข้าวแล้วก็หิวนอนได้ เจ้าของวันเกิด
นี่ของเจ้าของวันเกิด
เจ้าของวันเกิดทีนี้เอาไปเขากินกัน
เอาตุ๊กตาออกก็ได้น้องฟ้องนะ
ตุ๊กตาอะไรกินเอง
เอาตุ๊กตาอาย
เอาเทียนเอาเทียนออกแน่นอน
เทียนออก
ลืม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 
อ่าลูกนางเรา
นี่ล่ะจะกินเค้กว่าบ่ได้ให้กินหลายเด้อพี่น้องเด้อกินกินหน่อยๆจ้ะปกติน้องก็ว่ากิน
ก่อนถั่วเลี้ยวเลี้ยวน้ำอยู่นั่นครับ
ก็กินปูน เดี๋ยวก็กินปูน แซ่บเลย
อร่อยไหมลูก บ่ได้ให้กินนะเทียได้จ้ะของหวาน
อุ้งอิง
เก่งจังเลย
จะได้นุกเลย
แม่เค้กร้านนี้ก็แซ่บแบบ
ครับ
เออโอ้เขา
เค้กว่าไม่ปุ้ย
หนึ่งขวบเดียวมันมันมีตัวเดียวได้อพี่น้อง มีอีกตัวหนึ่งอยู่ของน้องทีมกับของน้องอิงนะอยู่หน้าหญิงอ้วนที่ออกลูกนั่นนะ
น้องทีม น้องทีม
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เมืองเค้กเต็มปากอยู่ แม่ว่าให้กินหลายดอกให้กินธรรมะล่ะโกนแล้วฟังฟังฟัง นอนโกนแล้วจังน้อยก็เข้าไปนอนในเฮียนจ้ะ
เบื้องอัน
ไอ้นี่ปอกับแม่ไปท่านเด็กเขาไปนอนคนก็เลยนอนข้างนอกแต่เก่า
ตอนนั้นตอนนั้น
เปิดประตูไปกับเขา
ตอนนั้นน้องมาหมุนแขนละนอนครับ ตอนนี้น้องมาหมุนครับน้องกัดอย่างเดียว
น้องกัดย่างเดียว น้องใจหายแล้ว
ตะกี้ใบได้ทุกหวังครับเดี๋ยวนี้ใบดังก็ได้ เมื่อกี้ดัง
<laughs> น้องน้องใจให้น้องเป็นแม่ปุ้งนะ น้องทอง
แม่ปุ่ง
แม่ปุ้งก็คือนะท้องไข่
เห็นกล้อง
ท้องไข่
ไปนอนไปจับไก่ปะ
ว่านน่ะว่านน่ะนอนจันยำปากจั่วๆอยู่พุ่นนี่พ่อกับอัน เอาทำกำลังลาบเป็ดจ้ะพี่น้อง ลาบเป็ดกินน่ะแรงจ้ะ ฉลองงานวันเกิดน้องโม่นี่ล่ะ ว่านน่ะเอ้ยเรียกปากหลวบๆอยู่ พวกนี้ล่ะพี่น้องน้องเคยท้องเทียนึงแล้วแต่ว่าน้อง
กินกินช่วงแรก
น้องเด็กหน่อยบ่ยั่ง
ขาดเดียว
เด็กๆบ่ยั่ง
อาการหายมันหายไปเลยนะ ป้าเสีย
นี่ท้องที่สองจ้ะพี่น้อง ท้องที่สองก็สิได้เลี้ยงบ่เพราะว่าเพิ่นแล่นไปบ่ได้เพิ่นก็ล้ม ปิ้นความปิ้นหงายอยู่บ่เคียมมันเข้าไป พี่น้องกำลังลาบเป็ดจ้ะ เอาปกเป๊กๆแล้ว เดี๋ยวก็ได้กิน น้องวันศิลป์ก็ทอดใบอันนั้นไปทานหรอใบม่อนเตปุ้ย บางน้อยๆมันทอดไหม ใบม่อน ใบบักหูดทอดไปคือ ได้เก็บมาบ่ เดี๋ยวไปเก็บจะข้าวก่อนค่ะ ปูรุ่นมาแล้วจ้ะ
สวัสดีครับพี่ลูกครับอิสานบ้านดงน้อยครับ โอ้ยากหลายอะไรเนี่ยก็เลย
พาไปเก็บโครงหนังอยู่เนาะ
แมนแมนเก็บ ชุดหนังอยู่เด้งกี่แรงคือที่ฟัก
เก็บจอหนัง ลาบเป็ด
โอ้ของเสียบตัวนี้แม่
<laughs> วันเกิดเนาะ
ก็ได้ยินข่าวว่าวันเกิดเสด็จเราดิเลยมาเยี่ยมยามทำข่าวเสด็จ
แมน ไปผูกแขนหลานแฝง
ไว้
นั่นน่ะนอนกูดจูดอยู่นั่น
ร้านเสา ห้ามทงหนึ่งตัวแล้วเนาะแตกเข้า
<laughs> นอนกูดจูดอยู่นั่น้
อาโถเป็ดแม่
อ่าเอาเอา
นี่ของเสียบตัวนี้แม่มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุหมองสุบอแล้วครับ
เดี๋ยวขอเวลาก่อน
กินลาบเป็ดน้ำกับทีมงานครับมื้อนี้
นี่ใส่ครับพี่น้องมันเป็ดตัวไงเด้อพี่รุ่น สามกิโลครึ่ง
สามกิโล
สามกิโลครึ่ง
แม่น
ไอ้ปุ้ยอันไข่หลังมันดิ
ไปลังก็อยู่นี่ละ
เป็ดเถิกเตี่ย
เป็ดเถิก
เออเป็นแม่ไผว่ามีไข่ถังบ่เตี่ย
ไข่หลังสามไข่คือ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่อน
ปุรุ่นบ่
สามไข่บ่คันสามไข่เธอเป็นอันเป็ดจีเด้อ
สามในซีนเหรอ
เตี่ย
ก็พูดหน่อย
โอ้ยไข่ไข่นี่บ่ต้องไปต้มหรอก
เชื่อ
เออ
ว่าต้องต้มดอก
อืมเอาไปจี้กินโลดกัน
อืม
บ่อยากว่าเว้ย
ไปไปบ่ต้องต้มมันสิเดือกไปเฮา
บ่ต้องถือไฟยาก
นี่แหละของแซ่บตัวนี้
ไป
ว่าคือหยังแต่กี้วันนี้ไหม
เรียกแล้ว
ไอ้แตกเป็นผู้ข้างหมอให้
เออ แล้วพี่ดอกนี่ ผู้บ่าวมาเฮ็ดเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
สุดรอนุ่มเกาหลี
พี่น้องครับก้นคาก้นคา พี่น้องขาอ่อน เอาดินใส่ไหมพี่น้องเลย อุ๊ยน่ะ ผมแล้วนะ เจ๋งมาตะไคร่ทั้งพี่ ดินถม ไปพี่น้องได้แล้ว พี่น้องข่าตะไคร้ครับ ลงไป อ่ะกำลังเดือดอีกทีครับ นี่พี่น้องโค้งโค้งโค้งต้มน้ำครับน้ำซุปปื้อ หาบานเต็มหม้อหม้อกว่าครับเป็ดตัวใหญ่มาแล้วครับแซ่บๆมันครับมันนี่ นี่พี่น้องครับที่เอ็ดของต้มเป็ดมันนี่ครับพี่น้องเลย
ไม่ยังล่ะ
นี่ใบม่อนใบม่อน
เตี้ย
ใบม่อนใบม่อน
นี่แหละเขาเอิ้นไส้สารพี่น้อง
เอาตักสารมาขานลงไปครับ
เอฟ ซี สมองสุวรรณว่าโอ้ยของแท้ตัวนี้
นี่ครับพี่น้องลงไป
อืม
เบ้อบันไข่ก็ก่อนหินตกลงภูเขา
ฮึ
นี่ครับทว่านครับเพื่อว่าดากเป็ด อันนี้ครับ เครื่องใน ไว้ ปันปูดหาสิบพี่น้องไงเต็มหมอหมอกอกเป็ดตัวใหญ่
ขับปัญญังบัดนี้
งามครับ
เอาบัดนี้
สามกิโลครึ่งตัวนี้ นี่พี่น้องล่างเอาละมือ
นี่ล่ะมันยังบ่ได้ใส่เกียร์หลายเบาปุ๋ยเพิ่นว่า
แมน
จังซี่ล่ะอีสานบ้านเฮาเนาะเฮ็ดง่ายๆแต่ไตแซ่บๆเอาให้เบาปุ๋ยปั่นเป็นก้อนก่อนสิ
แมน
ได้ลงหม้อเนาะ
หลุดกันสิได้จักก่อน
แม่นๆ
พี่น้องครับแสดงว่าเป็ดตัวใหญ่ครับบ่ได้ฟักข้อใส่เด้อพี่น้องครับสอง
เนี่ยเต็มๆ
สี่ สี่หกแปดสิบพอดีพี่น้อง
สิพอดีติ
อู้น้ำกำลังเดียดได้ที่ครับ
พร้อมลงหม้อน้ำกำลังเดือดพอดี
ป๊าดเป็ดมันคักเลยพี่รุ่นเพื่อมัน
โอ้ของเสียบแล้วบ่าวเอ้ยพุ่น
อืม อืม
เดี๋ยว
อืม
คือขอย่ำห้องเกี่ยวเขาหรือว่านั่นเนาะ
แม่นี่ละลาบสูตรโบราณเฮาเจ้ากี้
หาพี่น้องกัน
เพราะว่ามันคัก
ลงเกี่ยวเขาเกี่ยวเขานี่ละลาบเป็ดนี่สุดยอดแล้วล่ะดิ
เป็นนางสลอใส่ได้จะกี้หัวเป็ดน้ำผู้เฒ่าไหม
เอ้ยกี่ขาเป็ด
แม่นมันนี่แฮนขาเป็ดปากดำปื้อปื้ออยู่ว่ามันแดคูล่า
ฮึ ปลาเป็ดคือมันคักแท้
ว้ายกว่านะ
เอ้ยเอา
ปวดพี่น้องสดจักบาทหรือว่าฝงลงบ่
ว่าเป็นยังไงติ
เขียวคู่หมดแล้วฮ้อนปานนี้
ห้วย ใบม่อนนี่มันคักอยู่เด้อบ่นี่
ว้าย เราสิว่าหยัง
อยู่ตรงนี้
สำลีโอ้ย เอฟ ซี จากสีเกตตัวนี้
แม่นครับเหลียได้ใหญ่เหลียสองจุดแซ่บคักสีเลยหอมกระเทียมแม่น
ปาด เตี้ย
นี่
อยากบอกอยู่แม่นบ่
เน้นนักที่ที่กระเทียมยามแลงกินเล่นก็ได้สำหรับเป็นยาเด้
ห้วยยายาอย่าไปกินยามแลงเถาะ
แม่น
มันยากน้ำพุข้างศอกกินน้ำกันเด้อกันได้กินน่ะ
เอ้ยรับเอ็ดเม็ด
อือๆปานนั้นอีโม่ร้องเพลง
ช่วงนี้กำลังไอ้สิเตรียมหอม
มันเหือแล้วใส่กลางขาเอาซ้ำเดี๋ยว
เตี้ย
มันเหือเหืออยู่ไหมล่ะเอา
มีต้นหอมผักชี
ขาไปไกล
กิน ผักชีป้อมกับอันนี้ก็ ต้นหอม น่ะเตรียมไว้บางน้ำมีบ่เบา
โอ้ยหลายก็อยู่ตลาด
เตี้ย
แม่น
เอาให้ น่ะทำหั่นจะข้าวก่อน
ครับผม
ปาดหม้อต้มมันเดือดแล้วตัวบ่าวปุ้ย
แม่นแล้ววะ
พ่อไปตำหรอบ่นี่
อืม
สุกบ่ล่ะนี่
โอ้ยสุก
เด้
ของแท้พี่น้องเอ้ย
ปาดโธ่
เดี๋ยวพอสิบก่อน
มันอีหลีเนาะ
โอ้ยของแท้เนาะ
โธ่โธ่โธ่
พูนโอ้ของแท้
กันบ้านเฮาก็ใส่ใบซ่าแต่ว่ามื้อนี้ใส่ใบม่อนเนาะ
แม่นว่ามันติดก่อนเนื้อเขามานี่
ฮอดสิบก้อนนี่เด้อฮอดสิบก้อนนี่เด้อ
ฮอดฮอดฮอด
เป็ดมันๆจังซี่ว่ามันคักอยู่เด้
คักปาน
ลาบเป็ดยามแลงครับพี่น้อง เอฟ ซี สมองสุบอนก็มา
แซ่บ
ถ้าคุยน้ำหมู่พี่รุ่นเบ้าปุ้ยครับฉลองวันเกิดของอัน
น้องโม่
น้องโม่เนาะ
ลูกสาวลูกสาว
ลูกสาวหลาของเบ้าปุ้ยก็เป็นน้องวสินบ่มีอันเบ้าปุ้ยมีแต่ลูกอันชายสองคนพอดีได้หมูมานี่
บ่มีลูกสาว
อืมเอา
เฮ็ดจังไดบ่จังสิได้ลูกสาวบ่
ห่วย พอรุ่นตอบบ่ได้แล้ว
ได้ได้ลูกสาว
ฝีมือบ่ถึงพอรุ่นมีลูกชายกับลูกสาวอยู่เด้
แน่ใครอยู่เด้
ตุ๊ตู่กับต่ำอยู่เด้
มีก็ว่ามันคักเด้
อืม
นำเอิ้นบ่หยังดอกสาดขาดสามคืนยังบ่ได้อยู่
เฮ็ดหยัง
บ่ ยันสาดครับโพด
เอา
วันนี้เสียววันนี้เสียวเครื่องในขึ้นได้ครับบัดนี้สุกคัก
คือหน่อยก็โก้แท้
ท่านนี่เมิดนี่วัยรุ่นท่านนี่เมิดท่านนี่เมิด
เด้ หาจังได๋ให้เบ้าปุ้ยตักแกก้าวคนเด้อกัน
พุ่นตับนอก
ไปพอกันอยู่หน้าเคียงบุรพมันสิเป็นตาซีม
โอ้ยเว้าไปแต่เรียนที่จากกันจ้ะ
เดี๋ยวบ่นางเอาเคียงในออกมาหั่นเด้พี่น้องนี่นี่ก็มีเนื้อที่ต้มแล้ว เอ้ยเนาะเป็นตาซอยเป็นตาหั่นตาแซ่บอีหลีเด้
ของแท้ยากกว่าวัยรุ่น
อิหยังล่ะ
นี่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 ไหม นี่
อิหยังล่ะเบา
โอ้ฮ้อน
โอ้ไข่หลังมันน่ะ
ไข่หลังไข่หลัง
โอ้ยกินเด้อ
ก็เราผู้เฒ่ากินบ่ได้เด้ให้แต่เด็ก
ไปยังโอ้
เพิ่นเพิ่นว่าพ่อกินบ่ได้เด้พ่อ
เอ้า
เนี่ย
พ่ออันเก็บท้องไหม
เนี่ยลูกก็เริ่มแข็งขึ้นมาเรื่อยๆแล้วบัดนี้
ไปยังเบา
สาตัวผู้เฒ่าลูกมาตัวพ่ออยู่
ครับโอ้ยน้องมันสินสมซื่อดีเนาะตัวหอดคอ เอา ครบสิบ่บ่ไอ้บ้าปุ๋ย
ครบครบครบ
ครบดีเนาะ
แม่น
อืม
บ่ครบแบบ
ต้องครบ
แม่น
บ่ครบไปหาอยู่ในหม้อคือเก่าแล้วติ
ปึ๊บ ปึ๊บ
แล้วคนนี้รุ่นโดนซ่อนได้พี่เดี๋ยวทั้งหน้าเคียงพี่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ตอนมันเหลืองๆเคียงในเต็มๆทั้งทั้งนี่เน้นเอ้ยคักเป็นยัง
มันครับ
เมียนี่ที่ที่แล้วว่าบ้านเฮาเนาะ มาเคลื่อนน้องโม่ตะเว้นที่เนี่ย
แม่กับลูกเนาะ
แมวลูกคือกันกลางเนาะ
คือมาถึงว่าหาอันพุ่นน่ะเปลี่ยนให้ลูกใส่มือนั่นมือนี่เอา
เมียนยังก็เนียน
กล่องผมนะ
ถอดใบม่อน
ใบม่อนใบอัน
ไม่มี
บักมี่
คำ
แล้วก็พริกแห้ง
งานอยู่ในนี่ล่ะ
หอมแดง
ใบมะกรูด
อืม
นี่แหละของแซ่บบ้านเฮา หนังมันๆหนังหนาๆซะแล้วยำกรุบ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 นี่ว่ามันคักอยู่เด้นี่
เป็นยัง
เอ้ยเนาะ ผู้ตำก็ตำไปสั่นตึกตึกตึกอยู่นี่
นั่นนั่นแหละ บ่บอกเศร้ากับบ่เศร้าดิ
นุ่มๆเด้อบ่าวปุ้ย
มิมี่ มิมี่
ปุ้ยเหมือนละติไข่ล่ะ
อัน
แม่
โอ้ยเป็ดก็มี
บ่อยู่แล้วติ
มาซื้อน้ำแข็งเนี่ย
สองไข่พุ่น
ป้า ป้าเฮ้ยป้า
เออน้ำแข็งเบิดลืมบอก
นะ
พอได้แล้วเด้เนาะ
ลูกถึงยังไงไปเข้ากันเลย
เอา
ดูแล้ว
นุ่มดีแล้วมั้งนี่
ตอนนั้นเขา
ตัวอึบอึบ
แหมบัดนี้
มาเบ้ยเกี่ยงตับเลยพุกไปย่วยเลยพี่น้องเลย นี่ครับลาบเป็ดลาบเป็ด ตัวเดียว มาครับพี่น้องวันนี้ นี่น้ำปรุงลาบครับอู้ยมันคักกับ
ปาดน้ำมันคักเนาะ น้ำสิปรุ
ว่า
ปรุงลาบ
ถ้าเฮาบ่ใส่
เป็ดตอนแลง
น้ำจักหน่อยมันสิเป็นเขียนโพดไหม
แม่น
น้ำมันน้ำแซ่บน้ำนัว ปรุงลาบใส่พี่น้องเลย จุบ
อะไร มันมัน
เอาละพี่น้อง
บ่คือไปบ่มีไปบ่มี
ปวน
ปาดมันคักเนาะเป็ดเนาะ
เอาแท้
ไปไปใส่ลาบห้องมัน
มาพี่น้องครับ
ปาดน้ำมันมันนี่เนาะ
เย็นเราได้พี่รุ่น
เย็นแล้วนี่
แม่น
น้ำมันมันนี่ลาบเป็ดเป็ดบ้านเฮาสิล่ะพี่น้องเราเลี้ยงแบบธรรมชาติ
แม่น
น้ำหนอง
เอ้ยขนาดคนเรามึง
อืม
ตีให้เขาเนื้อไว้เนาะพี่รุ่นเนาะเอ้ยขนาดว่าเอามาหลายยังเขียนโจโก้อยู่
แม่นแม่นแม่น
นี่ล่ะ
เอาตีนตก พริกบักนาวข้าวคั่วหัวหอมเตรียมพร้อม
แม่น กบแล้วเกลือพี่น้องข้าวคั่ว
เครื่องในครบ พร้อมปรุงเด้บัดนี้
ขั่วมาใหม่
แม่นเอาปรุงแล้วบ่ปุ้ย
มาครับ ปรุงครับ
ปาดเป็ดคือมันคักแท้หินี่
สุดยอดเลยครับ
โอ้ยว่ามันคักอยู่เด้
เกียร์ครับ นิดนึงครับ
เกียร์หรือชูรสนี่
เกียร์เกียร์
โอ้เกียร์
แม่น
โอ้เห็นได้กินมันขาดเกียร์บ่ได้เด้เบา
นี่ก็ชูรสครับลงไปผงแซ่บผงนัว
ว้าว
นี่ผงชูรส
โอ้ยเปลี่ยนมาเนี่ยเพิ่งรุ่นนี่
<laughs> แหม
โอ้ยอย่าว่าสั่นว่าที่โตติ
คือบ่เห็น
อัน
โอ้ย
บ่หันหันกินหลายผงชูรสหลายบ่ได้คือน้องมะลิเด้เพิ่น
มันมันนัวติ
เพิ่นรุ่นเห็นบ่น้องมะลิผมทันได้เกิดแหม
โอ้
เพิ่นรุ่นก็กินผงหลายๆเด้
ขาดอยู่ดอกแกเว้าเถอะเอามาปรุงมาปรุง
แม่นแต่คือน้องมะลิตัวอืม เออ
ตัวรู้ตัวนี่
ฮะ แน่แน่
คนเป็นทหารจังซั่นล่ะ
เอ
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
เอา พริกผงครับลงไปแล้ว ตามด้วยข้าวคั่วครับพี่น้อง
เอาซื้อตอนสั้นหนึ่ง
ข้าวคั่วครับคั่วใหม่
ก็กวงหอม
ใช้เสียงให้ลูก
ลาบเป็ดเนี่ยมันเลี้ยงว่ามันคักอยู่แล้ว
บัวลงไปครับ มาจัดไปครับพี่น้อง พร้อมลูกโดดจักหน่อยเด้อครับแต่ว่าลูกโดดจากซอยครับ เพิ่มสีสันเข้ามาแต่งหน้าแต่งตาเพิ่นว่าท่านผู้หญิงบ่ผ้าลิปสติกบ่ผ้าแป้งผ้าหยังมันก็บ่งามเนาะพี่รุ่นเนาะ
แม่น
อ่ะจัดไปครับลงไปแล้วครับ
งามไปสร้างเถอะ
ปลาครับน้ำเนี่ย
เออ
ก็ได้กินข้าวแซ่บ
ยังเนาะมันออกห่อนว่าข้างนั้นนะ
นั่น คนงามมึงสิแล้วเนาะ
แม่น
งามบ่งามก็
งามคือเก่าล่ะ
หาคนครับ
งามในใจของเธอล่ะว่าดีว่าเด้เนาะ
โอ้ขนาดเอาอัน
เอาเอาบักนาวมาใส่
น้ำซุปหลายๆเดี๋ยวไปรุ่นแคนโจโก้ได้เด้ปะเนี่ย
อืมบักนาวมาบีบใส่จวกจักบาดเนี่ย
แม่
อืม
มีน้ำซุปบ่ครับ
มีอยู่ครับพุ่นอยู่ในหม้อ
คุณ ซีมเมืองเลยครับน้ำซุป มันครับไปรุ่น
มันเนาะ
โอ้หอมมากเลย
เป็นงาน เป็นงานอยู่กับฝรั่งนั่นไง บอกว่าฝรั่งเขาเรื่องเลยบอกไทยเขาบ่เรื่องเลย
ซีม
รสหวานรับประทานง่าย
อ้ำ
ใส่ใบม่อนมันเป็นอ้อยลอย
เตี้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปยัง
แซ่
เข้ม
บ
เตี้ย
ยังสี่เลย
เตี้ย
มุ้ยผิดหวังครับ
เอาเชียงในโลงมาเนี่ย
โอ้โห อีพ่ออีแม่เลย
อืม
โอ้โห
นี่บัดนี้ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด
มาเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ยกูอยากตาใจอยู่มึงเลยมากินลาบเป็ดมันแต่กันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บมึงอุบัติพะลูก ส่วน
ปาดหอมห่วยห่วยแท
ครับ
นะครั้บขอชิมนะครับเด้อ
ซิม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 
เจ้าว่าค่อยสินั่น
อืม แซ่บครับผม
ปาดสองโป้เลยเตี๋ย
สุดยอดครับ ครับผม
เป็นไงใครตัว
มา
บ่
แซ่บครับแซ่บครับแซ่บแซ่บ
บ่โปรลานขึ้นมาพร้อม
<laughs> โอ้ยนี่ของเสียบเนาะบ่าวปุ๋ย
อืมแซ่บแซ่บนัวๆเลยครับผม
มาพี่น้องมา มาพี่น้องครับ
เปิดตัวตัวตัว เวลาตักเลย
โอ้ยวัยรุ่นเลย
อืม โอ้ยลูกหลานก็มวนเนาะธรรมดาละ
แม่น
บ่าวปุ๋ยตักสองสามจานก็พอแล้วเฮาเนาะ
ต้องพอต่อยสิ
เฮาบ่อิ่มเฮายังตักใหม่ก็ได้เนาะ
แม่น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 
เอาเอาตักให้อัน
ตัก
ผู้ยาน
ตักไปจานแน่
โอ้ย
นี่ละ อ๋อ คักปัญญังปันเด็กหน่อยวัยรุ่น
เราเหยียบนั่นแหละ เอาอีหล่าไปนอนในบ่อนี่ล่ะไปลูกไป
สามจานก็พอดอกบ่าวปุ้ย
เนาะ
สวย
มาครับพี่น้องครับบาดนี้
โอ้ยบ่ท่าลูกทักมาพร้อม น้ำต้มมันฮ้อน
โอ้ยของโดด
สวยของแม่
แต่ว่าโดนหน่อยเด้บ่ได้กินไอ้น้ำต้มใบม่อนนี่
นี่ละวัยรุ่นสุดยอดเลย
แม่น
อืม
บางคนสิมักใส่ใบซ่าเนาะเว้าตรงซะ
แม่น อันนี้เป็นของครูครับอีสานมาตลอดเด้วัยรุ่น
แม่นใบม่อนมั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 นนัวแหม
มันหอมลึกๆตัว
อืมแม่น
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
มันสิแซ่บ
มันบ้านเฮาโอ้
เอา เดี๋ยวนี้บ่าวปุ๋ยเท่ตากคนเด้อพี่น้อง เอฟซีสมองบ่แล้วครับมากินแลงนำกันมื้อนี้
แม่นครับ อืม
สวัสดีครับบ่าวยำอิสานซิตี้ครับผม
แม่นช่วงนี้เป็นได้เบ้ายำเลี้ยงหนูเลี้ยงหยังเฮาน่ะ
มันกับบางๆนะครับ
บ่ขายมีเนาะ
ครับมันอยู่ มันมีอยู่แต่มันดักบ่ถึกหนูมันก็ที่ลึงบ่วงแน่นะครับก็ปล่อยมันขยายพันธุ์พุ่นละปีหน้าฟ้าไม่จังพอกันนะครับ
แม่นแม่นแม่นมื้อนี้ก็สิมากินลาบเป็ดน้ำ
เปิดมาขึ้นคือ
เบาปุ้ย
ไปดักหนูปากแดงอยู่นั่นเลย
ไปกินน้ำแบบดักหมูปากแดงกับ
ก็เบาปุ้ย
เบอร์ซี่ขาดครับหมูปากแดงขาดเลียนน้ำมันทัน
บ่
หมูปากแดง
บ่ปุ้ยเศร้าน้ำกับพระท่าน
เออตอนนี้สาวขากันแล้วที่
เออเอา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 
เศร้าปากแดง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงน้ำกันเบิ่งแหน่ลาบเป็ดเป็นตาแซ่บคักหอมห่วยๆเบิ่งแหน่ เทิงต้มสดลองข้อ ก็สิมอนดีเนาะเป็นได
แทงหมกแตงเขามาส่งเมื่อกี้
แน่
แตงแตง
เจ้าของวันเกิดกับพูน นอนเอดเลดอยู่พูนเจ้าของวันเกิด
มาเด้อแซ่บๆกันตอนแรกมื้อนี้
มาเด้อจ้ามาเด้อ ป้าด หนังไม่โคตรลุงงงอยู่ไอ้ปุ้ย
ว่ามันงูเหลี่ยมก็บ่ปาน
ซีมข่อยจักบาทกันน่ะคือสมเป็นตาแซ่บแต่พี่น้อง มึงเนี่ย
พวงสามพวงสี่
ปาด ฝีมือเจ้าของเอง เป่าเนี่ยเขาห่อนเด้อ บ้วนน่ะกองแตก นำเข้าไป เอามา ตื้มมา
เป็นได
เพชร เข้ากันบ่อยปุ้ย
หอมบ่
เดี๋ยว อยากแก่ตะละยางของ ความหอม ความเผ็ดของมะพริก ความเจ็บความนัวความมัน รสชาติเข้ากันนี่บ้าง
อยากบอกอยู่
เสีย
มาเด้อที่สมองสุบอนนะครับมากินแรกนำกันมื้อนี้ แซ่บ
เปิด
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สมองสุบอนแล้วครับกินข้าวแซ่บๆกัน
ที่สาม
แรง
ลิ้นมัน
หลายผลหลายคน
เขาไปทางเอา
มามามากินของกันลาบเป็ด
เปิดนี่ไง
มื้อนี้งานวันเกิดน้องโม่ครับ
สิบเอ็ดโล
มื้อเกิดอีกบ่
อู้ยไปเกิด
สี่สามเดียว
นี่เลยพ่อ
กูว่าแล้ววะ
เขาเครื่องห่อน
สี่สามเดียว
แซนเขา เขาเย็นแท้ไหนมาพี่มันนี่เพียงนั่นเพิ่นว่า
สี่สามเดียว
เจ้ไม่
เขาเปิดกันข้างหลังเลย เอ้าดำเนี่ย นั่น ลูกกวาง เออมึงซิมนึงเป็นไง
ก้อนติดพี่น้อง
ให้พี่น้องเด้อจ้ะ
ไม่หรอกครับ น้ำมันน้ำเด็ดครบรสครับ
โอ้น้ำมันน้ำเผ็ดโอเคครับผม
เออ
ถอดใบ
อาคือมีเรือดำน้
หืม
ำขอบคุณครับ
กดลองข้อ
ว้ากูเลย
อันนั้นซ่อนผู้ใด
หืม
อันนี้ซ่อนอะไร อันตามทอด
อืมไปแล้ว
แม่นบ่
โอ้
อืมอร่อยคือ
แซ่บแซ่บ
ครับ
ลาบเป็ด
ป้าน
แม่นบ่เนี่ย
แมน
น้ำซุปแบบ แบบพัก
ใบม่อนหายากเลย ที่ใส่เนาะ
น้องวันศิลป์ไปได้ใส่บุ
อืม
แม่น
หน้าบ้านแม่เป่าครับ
อืม
เวลาคนมา
อู้ใส่เป็ด
ไม่ได้รักนะบ้านแม่เป่ากันนะ
เราไปอยู่เอา
แม่น
เอาเลยเหรอจิ
อืมเราคนมา
ลาขอบ่ล่ะลูก
ก่อยอยู่ครับ
ขอผู้ใดขอไม่ยี่เมิดบ่
ผู้ใด
ขอแหน่เด้อครับวางเฮ็ดจ้ะ
อืม
บ้านแม่เป่าอยู่
อ๋อแม่เป่าอยู่
เดี๋ยวว่าโอเค ไม่สอน
สุดยอดเลยพี่น้องเลย
กินกับใบหวนไหมลูก
อ่ะ
แต่เป็นหยังกินมั้ง
เฮ้ยเอา
บอกว่า
ไป เฮ้ย
อืม เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
คน ว้าว ไป ทีมงานเรา คุยกันไง
กูจะได้กินบ่บูกันข้ามเขาตกลงเนี่ย
โอ้ย
มันนี่วันศีลพี่น้องธรรมดาครับ
พี่น้อง
บ่แมน
บ่
วันพระ
บ่แมน
บ่สายสายนี่มันมันเงินอยู่แล้วแหล้วบ่ต้องห่วงนะพี่น้องขอโทษขออภัย
บ่แย้มมัน
บ่เปรียบเทียบซื่อๆดอกพี่
แม่นครับ
เอา
น้อง
ทีมงานใจชาติเนี่ยเดี๋ยว ไป
มาเด้อกินข้าวเออมาเด้อกินข้าว
มาเด้อ
บ้านกับบ้านน้องเต็มบ้านกับ
บ้านหนงบ้านหนงแซ่บนัว
บ่นง
บ้านน้องเนาะ
แม่น
คือเก่าครับผม
แม่นอาจารย์ในก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับอิสานบ้านดงน้อยครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้ออีกรอบหนึงครับที่คอมเมนต์ครับ ที่ว่าไอ้
เที่ย อวยพรวันเกิดให้น้องโม่จ้ะ
น้องโม่ครับพี่น้องน้องโม่พี่น้อง
ขอบคุณหลายๆจ้า
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องขอให้โชคดีความสุขอย่าคิดจะไข่จะจนเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยสู้ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเอาคลิปนี้ไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค
ั
ั
ร
บ
บ
ับ